Tassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
Purimāya.
Purimāya.
Dakkhiṇāya.
Dakkhiṇāya.
Pacchimāya.
Pacchimāya.
Uttarāya.
Uttarāya.
Heṭṭhimāya.
Heṭṭhimāya.
Uparimāya.
Uparimāya.
Disāya.
Disāya.
Kappana.
Kappana.
Girismiṃ.
Girismiṃ.
Pabbate.
Pabbate.
Mahākassapena.
Mahākassapena.
Ṭhāpitaṃ.
Ṭhāpitaṃ.
Buddhapūraṃ.
Buddhapūraṃ.
Dadātuṃ.
Dadātuṃ.
Sirasā namāmi.
Sirasā namāmi.
Suvaṇṇa.
Suvaṇṇa.
Rajataṃ.
Rajataṃ.
Ratanaṃ.
Ratanaṃ.
Paṇītaṃ.
Paṇītaṃ.
Buddhapūraṃ.
Buddhapūraṃ.
Pacetiyaṃ.
Pacetiyaṃ.
Ahaṃ vandāmi.
Ahaṃ vandāmi.
Sabbadā.
Sabbadā.
ข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เทวบุตรเทวดา ที่พิทักษ์รักษา เจดีย์พระธาตุพนม เจ้าเรือนสามพระองค์ เจ้าราชครูหลวง โอนเสม็ด บุรพาจารย์ วัดพระธาตุพนม พระภูมิเจ้าที่ เจ้าแม่ธรณี พญาสัตตนาคา พญานาคทั้งเจ็ด ที่ดูแลรักษา ปกปักรักษา เจดีย์พระธาตุพนม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงรับรู้รับทราบ วันนี้ข้าพเจ้าทั้งหลาย บอกชื่อด้วย ได้มีโอกาส มีเวลา มากราบมาไหว้ เจดีย์พระธาตุพนม ได้มีศรัทธา ถวายเครื่องสังฆทาน ถวายจตุปัจจัย เพื่อทะนุบำรุงพระพุทธศาสนา จึงถือโอกาสบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ให้รับรู้รับทราบ และมาอำนวยอวยชัย ประทานพร ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย จงอยู่เย็นเป็นสุข
จงอยู่เย็นเป็นสุข
ปราศจากทุกข์โศกโรคเวรภัย
ทุกข์โศก
ทั้งหลายทั้งปวง อันตรายใดๆ ก็อย่าได้มากล้ำกราย ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป Imāni mayaṃ bhante ไทยธรรมานิ
ไทยธรรมา
จตุปัจจยานิ
จตุปัจจยา
สัปปริวารานิ
สัปปริวารา
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโน
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิไทยธรรมานิ
อิมานิ ไทยธรรมานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหา
อัมหาตัง
อัมหา
ทีฆรัตตัง
ทีฆรัตตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ภันเต
ภันเต
ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ได้กล่าวนามไปแล้ว
ที่ได้กล่าว
ได้น้อมนำมาแล้ว
ได้น้อมนำ
ซึ่งเครื่องไทยธรรม
ซึ่งเครื่องไทย
พร้อมจตุปัจจัย
พร้อมจตุปัจจัย
ขอน้อมถวายแก่พระสงฆ์ขอพระสงฆ์จงรับ
ขอน้อมถวาย แก่พระ ขอพระสงฆ์จงรับ
เพื่อประโยชน์และความสุข
เพื่อประโยชน์ และความสุข
ความเจริญ
ความเจริญ
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้า
เนื่องในโอกาส
เนื่องในโอกาส
มากราบมาไหว้
มากราบมาไหว้
เจดีย์พระธาตุพนม
เจดีย์พระธาตุพนม
ที่ศักดิ์สิทธิ์เพื่อขอศีลขอพร
ที่ศักดิ์สิทธิ์ เพื่อขอศีลขอพร
ขอความเป็นสิริมงคล
ขอความเป็นสิริมงคล
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
จงมาปกปักรักษา
จงมาปกปักรักษา
ปกป้องคุ้มครอง
ปกป้องคุ้มครอง
ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่กล่าวนามไปแล้ว
ที่กล่า
จงมีแต่ความสุข
จงมีแต่ความสุขความเจริญ
ความเจริญเจริญในหน้าที่การงาน
เจริญในหน้าที่
ในการประกอบสัมมาอาชีพ
ในการประกอบสัมมา
มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง
มีสุขภาพแข็งแรง
อายุมั่นขวัญยืนเจริญรุ่งเรือง
อายุมั่น เจริญ
ในธรรมะคำสั่งสอน
ในธรรมะคำสั่งสอน
ขององค์สมเด็จ
ขององค์สมเด็จ
พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขออุทิศ
ขออุทิศ
ส่วนบุญส่วนกุศล
ส่วนบุญ ส่วนกุศล
ที่ได้กระทำในวันนี้
ที่ได้กระทำในวันนี้
และในขณะนี้ไปถึงผู้มีพระคุณทั้งหลาย
และใน ไปถึงผู้พระคุณทั้งหลาย
ปิยชนทั้งหลาย
ปิยชน
บรรพบุรุษของข้าพเจ้า
บรรพบุรุษ ของข้าพเจ้า
ที่ล่วงลับไปแล้วเทวบุตรเทวดา
ที่ล่วงลับ เทวบุตรเทวดา
ที่รักษาตัว
ที่รักษาตัวข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า ตลอดถึงเจ้ากรรมนายเวรและสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ตลอดถึง เจ้ากรรมนายเวร และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ทีนี้มีไหมญาติพี่น้องเราที่ล่วงลับไปถ้ามีก็เอ่ยชื่อเอ่ยนามจ้าตัวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจะได้นำข่าวสารไปบอกไปข่าวญาติพี่น้องที่กล่าวนามมาแล้วนั้นมารับอนุโมทนาบุญด้วยในขณะเดียวกันพวกเราทั้งหลายก็ขอให้ตั้งจิตตั้งใจเป็นสมาธิก็เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ด้วยแหละจ้าเชิญจ้า หากท่านที่กล่าวนามมาแล้วนั้น
หากท่านที่กล่าวนามมาแล้วนั้น
ไม่สามารถที่จะทราบได้
ไม่สามารถที่จะทราบ
ขอเดชอำนาจ
ขอเดช
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
สิ่งทั้งหลาย
ในสากลโลก
ในสากลโลก
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ที่มีหูแก้วตาทิพย์
ที่มี
มีฤทธาศักดาเดช เทวบุตรเทวดาที่เฝ้าพิทักษ์รักษา เจดีย์พระธาตุพนมจงนำข่าวสาร ทานกุศล ไปบอกข่าวให้ท่านที่กล่าวนามมาแล้วนั้น ได้รับทราบและมารับอนุโมทนา ซึ่งบุญกุศลผลทาน ที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้อุทิศให้ในขณะนี้หากตกทุกข์ได้ยาก ลำบากเข็ญใจก็ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้ามีความสุขแล้วขอให้มีความสุข ยิ่งยิ่งขึ้นไปสัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอัพยาปชาโหตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนีฆาโหตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตนังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด
ให้พ้นจาก
ข้าพเจ้าขอตั้งสัจจะอธิษฐาน อ้างอิงเอา บุญกุศล ที่ข้าพเจ้าได้กระทำบำเพ็ญมาแล้ว ในอดีตที่ผ่านมาและกำลังบำเพ็ญกุศลอยู่ ในขณะนี้มีถวายเครื่องไทยธรรม ถวายจตุปัจจัยเพื่อทนุบำรุงพระพุทธศาสนาบูรณะปฏิสังขรณ์เจดีย์พระธาตุพนมค่าน้ำค่าไฟค่าภัตตาหารเช้าเพลชำระหนี้สงฆ์และทุนการศึกษาของพระภิกษุสามเณรวัดพระธาตุพนมในวันนี้จงเป็นพลวปัจจัยเป็นอุปนิสัยตามส่ง
เป็นอุปนิสัยตามส่ง
ให้เกิดสติปัญญาญาณ
ให้เกิดสติปัญญาญาณ
ทั้งในชาตินี้และชาติหน้า
ทั้งในชาติ และชาติหน้า
ตลอดชาติอย่างยิ่ง
ตลอดชาติอย่าง
ได้แก่ความพ้นทุกข์
ได้แก่ความพ้น
ให้มีแต่ความสุข
ให้มีแต่
ความเจริญหายทุกข์หายโศก
ความเจริญ หายทุกข์
หายโรคหายภัยหายพยาธิโรคา
หายโรค หายพยาธิ
เคราะห์เข็ญเวรภัย
เพราะเห็นเวรภัย
หายไปทันทีเคราะห์วันเคราะห์เดือนเคราะห์ปี
หายไป เพราะวันเคราะห์ เพราะปี
เคราะห์วันขอให้เคลื่อนเคราะห์เดือนขอให้คลายเคราะห์ปีขอให้หาย
เพราะวัน เพราะเดือน ปี
หายรับดับไป
หายรับดับไป
มีโชคมีชัย
มีโชค
ได้ดังปรารถนา
ได้ดัง
สมปรารถนาที่ปรารถนาไว้แล้ว
สมปรารถนา ที่ปรารถนา
ไม่เหลือวิสัย
ไม่เหลือ
มนุษย์ปุถุชนจะพึงได้จะพึงมี
จักพึงได้ จักพึง
ขอให้สำเร็จ
ขอให้
ในเร็ววัน
ในเร็ววัน
จะได้มีโอกาส
จะได้มี
ทนุบำรุงพระพุทธศาสนา
ทำนุ พระศาสนา
ให้เจริญ
ให้
ยิ่งยิ่งขึ้นไป
ยิ่งขึ้นไป
ด้วยเถิด ยังมาบอก ไม่จะมีตำรา
เก่งเด้อพระครูเนี่ย สุดยอด
อ้าวจ้าด้วยกันเด้อเป็นบุญด้วยกันเด้อ อ้าว กรวดน้ำให้โยมเด้อ วาหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมังกิปเมวะสมิ สเพปุเรตุสังกปาจันโทปนารโสยถามณิโชติระโสยถาอายัญจะโคตกินาทินาสังฆามิสุปฏิทิตาติกรตังหิตายาสถานะโสปกปติโสยติธัมโมจายังเนตติโตเปตนะปูชาจกตาอุลาลปรัญจภิกขุนมนุปตินังตุเมปุญญังวสุตังอนัปปกันติพุทโธสัพพัญญุตยาโนธัมโมโลกุตโรวโลนวสังโฆมัคคปราโทอิเจตังรัตนตยังเอเตสังอนุภาเวนะสัพพันตรายาวินาสันตุสัพพทาเอเตสัญจาอนุภาเวนะสัพพทุขาสัพพพยาสัพพโรคาสัพพสัตถุวินาสันตุสัพพทาอายุโทปละโทธีโรวนาโทปฏิภาณโทสุขัสสทาตาเมธาวิสุขังโสอติกัจจติอายุงตตวะพลังวันนังสุขัจจปฏิภาณโทติกายุยสวะโหติยตาจตุปปัจจเตเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธาสัพพธัมมาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาสุขีภาวันตุเต เอาน้ำติดตัวก่อนแล้วก็มารับ พรมน้ำพุทธมนต์